สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บเหรียญนะสำหรับเกมนี้นะทุกคน ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมานะ ดาวน์โหลดมา สำหรับเกมนี้ เล่นแล้วได้ตังค์ด้วย ถอนขั้นต่ำ100 บาทด้วยนะทุกคน ไปดาวน์โหลดมาเลย ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วคลิกเข้าไป ทำการดาวน์โหลดเสร็จ ให้ เดี๋ยวรอการมันดาวน์โหลดก่อนนะ ตอนนี้ เราจะไปที่เกมเพชรนะ วันนี้ไปเกมเพชรดีกว่า อ้าว เปิดเข้าไปก่อน ดูดิว่าที่เกมเพชรนี้ จะมี ตังให้เราเหรียญสีเขียวให้เราเยอะไหม นะ เนี่ยเรามาดูกันเลย อันนี้คือเกมต่อตึกนะทุกคน ตอนเด็กๆเราเคยเล่นเนาะ เราเคยเล่นอยู่ ตอนเด็กๆเราก็เล่น เกมเพย์นะทุกคนมันจะเป็นเกมเพย์ ทุกวันนี้ อยู่ใน โทรศัพท์ก็สามารถเล่นได้ อันนี้จะได้ทั้งเหรียญ ทองแล้วก็ เหรียญ สีเขียวนะทุกคน จะได้2อัน นะ สำหรับเกมนี้ เกมหมูนี้นะทุกคนนะ อันนี้เราทำการให้มัน ต่อให้มันไอ้นี่นะทุกคนนะ ต่อให้เขา มี นี่นะทุกคน มาลุ้นกันได้หรือเปล่าได้เท่าไหร่ 0.20 นะทุกคนแล้วก็คูณ2ถ้าเราไม่ดูวิดีโอมันจะไม่ได้นะทุกคนจุดนี้นะ อันนี้นะ ให้เราดูวิดีโอนะถึงจะได้ในส่วน เหรียญสีเขียวตรงนี้ นะ กดเข้าไป ไปดูวิดีโอก่อนนะทุกคน ให้ดูวิดีโอจนหมดของเขานะ ค่อยออก ถ้าเราไม่ออก มันก็จะไม่ได้เหรียญนะทุกคน คืออันนี้คือวิธีการหาเหรียญ ในเกมหมูตัวนี้นะทุกคน หมดเวลาแล้วเราก็กดกากบาทตรงนี้ออกไป นะ แล้วมันก็จะมารวมยอดให้เรา ขึ้นเป็น 66 บาทแล้วนะทุกคน แล้วก็มาทำการเล่นต่อ เราเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เล่นไปเรื่อยๆ แอดมินก็คิดว่าเกมนี้จะ ดีอยู่ เพราะว่าแอดมินลองเล่นมาหลายๆเกมแล้ว มันบางเกมมันจะไม่ได้เหรียญสีทองตรงนี้เนาะ บางอันก็ใช้เหรียญสีทองนี้ เหรียญสีทองนี้ไม่สามารถที่จะแลกเป็นเงินได้ นะ ส่วนมากจะเป็น ถ้าเราได้ก็คงจะเป็น เหรียญสีเขียว ซะมากกว่า เหรียญสีทองนะทุกคน มันแลกไม่ได้ นะสำหรับเกมนี้ เขาเอาไว้ใช้กับ การ ตัวช่วย สำหรับเกมอื่นๆ ที่แอดมินเคยเล่นมานะ ให้สะสมด้วยสะสมเวลาที่ เราอยากฟื้นชีพอย่างเนี้ย มันก็ช่วยได้นะ สำหรับเกมนี้ เดี๋ยววันนี้ แอดมิน มาบอกกับคลิปนี้นะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาลองดูว่า เกมตัวอื่น มันจะ หา เหรียญสีเขียวนี้ได้เยอะไหม เนาะ ว่า เหรียญสีเขียวนี้ นะเราสะสมเหรียญสีเขียว ช่วง มันจะมีช่วงเวลาที่ มีจำกัดเนาะทุกคนจำกัดเวลาถอนเงินด้วย นะแล้วก็ให้ทุกคนนะ รีบเล่นเนาะทุกคนเนาะ รีบเล่นแล้วก็รีบถอน จะมีจำนวนเงินให้ด้วยนะแอดมินยังไม่ได้ศึกษาเลยว่า มันจะจ่ายเรา ตลอดไหมนะ มันก็จะเขียนไว้อยู่ 300,000 600,000 นะ แต่ถอนขั้นต่ำ 40 อ่ะ มันมีจำนวนจำกัดอยู่ ซึ่งมันแอดมินว่าจะถอน 40 บาทขั้นต่ำนั่นแหละ แล้วมันปรับขึ้นไป 100 บาทนะ ก็ให้ทุกคนลองศึกษาดูนะสำหรับคลิปนี้นะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครัวคุณกุ๊ก Channel ไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน